สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะอยู่ในบาร์บี้ Obby นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะ เข้ามาใน map แล้วก็จะเจอสายมงสายไหม ซึ่งส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ เพิ่มเป็นบาร์บี้หน่อย อุ้ยบาร์บี้สุดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปด่าน3แล้วอย่างรวดเร็วเลย ใครที่สนใจเล่นก็เดี๋ยวติดลิงก์ใต้ คอมเมนต์นะคะ ซึ่ง เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่น obby แบบ ยากๆชอบเล่นแบบชิวๆก็ต้องแบบนี้นะคะ ตอนนี้ช่อง YouTube ก็400 กว่าแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ ติดตามดูช่องของเรานะคะ อันนี้ก็คือกลับมาเล่น Roblox แล้วเนาะจากที่ไม่ได้เล่น Roblox มาเดือนกว่า คลิปล่าสุดที่เล่นก็จะน่าจะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่านานมากที่ไม่ได้เล่น Roblox ก็จะอัดคลิปเกี่ยวกับอย่างอื่นแทน ส่วนวันนี้ก็มาเล่นนะคะ เหตุผลที่ไม่ได้เล่น Roblox นะคะเดี๋ยว คือ เดือนก่อนนะคะบ้านเราเปลี่ยนเน็ตแล้วเน็ตนะไม่ค่อยดีอะค่ะ ในช่วงนั้นก็เข้า Roblox ไม่ได้ด้วย มันแบบมีปัญหาค่ะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเน็ตแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาเล่น Roblox ได้แล้ว แล้วก็ เข้ารหัสได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสายไหมน่ากินมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งสู่500 sub นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ วันนี้จะเล่นแบบชิลๆเลยมีตัวน้องมีตัวบาร์บี้ด้วย มีความเป็นบาร์บี้นะคะ วันนี้ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยเนาะ ก็อาจจะลงคลิปเกี่ยวกับที่วาดรูปด้วยนะคะ ที่วาดรูปก็จะลงด้วยเนาะ สำหรับคนที่ขอวาดรูปนะคะ ในคลิปที่เราวาดรูป มาตาลดาอันนั้นนะคะ เดี๋ยว เราจะวาดให้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปวันนี้เนาะ เพราะอันนั้นที่เราวาดไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาลง อันนี้คือเราไปต่อแบบชิวๆเลย ไม่มีตกไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อันนี้เป็นอุ้ยเธอกดอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านบาร์บี้ไหมเอ่ย ใช่บ้านบาร์บี้มั้ง คือบ้านเราจะมีตุ๊กตาบาร์บี้ตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้มาก ชอบแบบชอบของชอบมากๆเลย ก็คือบาร์บี้ที่เราเล่นก็จะเป็นแบบบาร์บี้10-20 บาท แล้วคือน้องบาร์บี้น้องเป็นมะเร็งทุกครั้งเลย น้องจะพิการผม ผมน้องน้อยมาก แต่ถามว่าตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมเล่นนะคะ แต่ว่ามันแบบ <laughs> รู้สึกมันยังไงก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงด่าน 28 แล้วไปแบบไวมาก คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็จะชิวๆเล่นออปปี้แล้วก็มาคุยกันนะ เดี๋ยวพอ500 sub เราก็จะทำคลิป Q&A นะคะ แล้วก็จะเปิดหน้าด้วยเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดตอน500 sub เด็กๆนะคะ ขอเตรียมตัวเตรียมใจก่อนนะ Oh my god อันนี้คือเราตุยแล้วใช่ไหม ไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหม ตายไปแล้วรอบหนึ่ง ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะ อยากให้เราเล่นแบบอะไรหรืออยากให้เราวาดรูปอะไรแจ้งได้นะคะหรืออยากให้เราเล่นเกมอะไรแจ้งได้นะ ตอนนี้เราจะเล่นเกมแบบ Avatar World Toca Mika ไม่เล่นแล้วนะคะ แล้วก็ Roblox ก็จะมีการวาดรูปคลิปใน YouTube ของเราก็จะเกี่ยวกับวาดรูปเกมต่างๆนะ เกม Mika เกม Toca เกม Roblox นะ แล้วก็จะบางทีก็จะมีคลิปตัดต่อเกี่ยวกับ SPD นะคะใน stream จะมีหลายอย่างเลย วิตัวบาร์บี้สวยมากน่ารักมากค่ะทุกคน อันนี้เหมือนที่ด่านที่เราผ่านมาเลย จะบอกแล้วว่าเราย้อนไปทำแนวเอ้ยไม่ใช่ ตุ๊กตาบาร์บี้แต่งตัวได้แบบตัวแม่มาก อุ๊ยบาร์บี้แต่งได้แบบตัวแม่มาก เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใครที่อยากเล่นกับเรานะคะ เราก็จะเล่น Roblox ด้วยเนาะ บางทีเราก็จะไปอัดคลิปในแบบ Brookhaven ใครที่อยากเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีชื่ออยู่ใน Roblox ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะติดชื่อไว้นะคะ ชื่อใน Roblox ของเรานะคะ ทุกคนสามารถ add ได้นะคะ แต่แจ้งด้วยนะคะว่าคุณชื่ออะไร เพราะว่าคน add ของเราเยอะมาก เดี๋ยวเราเขียนชื่อไว้ด้านบนเลยนะคะ อันนี้คือชื่อใน Roblox ของเรานะคะ ถ้าดูไม่ออกเดี๋ยวเราจะแจ้งไปใน คอมเมนต์นะคะ ก็สามารถแอดมาได้นะแจ้งด้วยนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าด่านมันสิ้นสุดที่เท่าไหร่แต่ว่ามันยาวมาก อาจจะมีต่อ EP 2 นะคะ คลิปนี้ก็จะเล่นสัก10 นาทีเลย เล่นแบบชิลๆ วันนี้ก็จะเป็นวันว่างนะคะ ก็ลงคลิปเยอะหน่อยนะ อยากให้ลงคลิปอะไรแจ้งได้นะคะ อันนี้เราก็จะไปต่อแบบชิวๆเลย ไว้ตกอีกแล้ว คือตกแล้วไม่ใช่ว่ามันยากนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบอะไรนะ มันเผลอไปมองสิ่งอื่นแล้วมันทำให้ตกอะค่ะ ก็เดินต่อมาเรื่อยๆมุ้ยสวยมาก ชอบมาก สวยมากค่ะทุกคนอุมุย แคปหน้าจอก่อน โอเคต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะ ตอนนี้เราอัดคลิปประมาณ 10:41 นาทีนะคะ เที่ยงนี้ทุกคนกินข้าวอะไรเอ่ยเม้นมาได้นะคะ จบที่ด่านเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยเราเผลอชนไอแดงๆจนเลือดใจหมดแล้ว อยากให้เราเล่น obby อะไรแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวเราเล่นนะ แต่ว่าเราเล่น obby ไม่ค่อยเก่งนะคะ ปกติเวลาจะเล่นก็เล่น Easy Obby นะ แต่ถามว่าเราเล่นได้อยู่ไหม obby เล่นได้อยู่นะคะ ใครอยากให้เล่นก็แจ้งมาได้เลยนะ ใครที่อยากเล่นด้วยก็บอกได้นะคะ พอเราจะอัดคลิปเดี๋ยวเราแจ้งนะเผื่อใครอยากเล่นด้วยใครอยากออกช่องนะคะ ก็ไปต่อเรื่อยๆเลยแบบชิวๆจบนานมาก เดี๋ยวพอเสร็จ10เราก็จะจบแล้วนะคะ โอเคนะคะ ใครที่อยากให้เราทำแบบอยากให้เราลองทำคลิปอะไรแบบที่น่าสนใจ ก็สามารถแจ้งได้นะคะเพราะว่าเราก็ปกติวันนี้เราว่างทั้งวันเลยนะ แต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ว่างนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วก็ต้องการบ้านเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่นะวันนี้ก็เลยลงคลิปได้เต็มที่เลย เต็มที่ โอเคนะคะสองด่านสุดท้ายก็จบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ บ๊ายบาย